สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีครับ
ATHCHANNEL นะครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งกับการ reaction นะครับผมรายการเอ่อถือว่าเป็นรายการสัมภาษณ์ละกันเนาะของ magazine นะครับแล้วก็เป็นรายการสัมภาษณ์ใน
อืม
VLIVE นะครับผม
ก็ถือเป็นรวมมิตร
เป็นรวมมิตรรวมมิตรจับมายำรวมกันเป็นคอนเทนต์ของ BKPP
เย
อ่า
้ ลูกสาวฉัน
ลูกลูกๆนะครับผมก็คือว่า BKPP เนี่ยคือปกติมันไม่ค่อยมีคอนเทนต์ที่เขาเป็นรายการของตัวเองเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นคอนเทนต์ในการสัมภาษณ์บ้างไลฟ์บ้างอย่างรอบที่เราไปก็คือทำ
อืม
Central World ก็คือเดินไปช้อปปิ้งใน
อืม
Central World เนาะ
ตอนช่วงวาเลนไทน์กับตรุษจีนพอดี
อ่าใช่ ทีนี้ก็มาถึงมีมีมี VLIVE VLIVE มีคนบอกว่าไป react สิพี่ไป react ใน VLIVE ซึ่ง VLIVE เนี่ยปกติคอนเทนต์เนี่ยมันปลิวง่ายมาก คือ VLIVE เนี่ยเขามีลิขสิทธิ์แล้วมันทำออกมามันแบบปกติอะมันทำยำทำลำบากมา react อะไรอย่างเงี้ยมันจะลำบาก เพราะว่ามันเป็นคอนเทนต์ exclusive ของทางแบบจริงๆ มันเป็นแพลตฟอร์มของทางเกาหลีเขา
ใช่
อืมมันก็เลยจะมีลิขสิทธิ์เยอะประมาณหนึ่งทีเนี้ยก็เลยโอเค ไปได้มาเป็นแบบแค่เป็นช็อตๆได้แบบแบบตัดมาเป็น
อืมนิดๆหน่อย
สั้นๆได้นิดๆหน่อยๆก็เลยเอาตัดเฉพาะช็อตเด็ดอะมันรวมกันให้
ๆใช่แล้ว
เป็นหนึ่งคลิป แล้วก็เอาคลิปของ MINT Magazine ที่แบบทำมาตลอดกับ BKPP เนี่ยรวมมาอีกรอบอีกคลิปแบบเป็น
อืม
มาอีกคลิปหนึ่งกลายเป็นตอนนี้ก็คือจะเป็นคลิปยำรวมของ MINT Magazine กับ BKPP ใน VLIVE
ใช่แล้ว
อืมก็ถือว่าประมาณ ยี่สิบ นาทีกรุบกริบกรุบกริบนะอืมก็เผื่อว่าใครให้หายคิดถึงกันกับ
ใช่ระหว่างรอ part สอง
บีเค พี พีระหว่างรอ part สอง ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับผมก็ใครที่เข้ามาดูกันนะครับ ใครยังไม่รู้จักกันก็นี่พี่แฮมนะครับ พี่แอดนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยครับ subscribe สำคัญที่สุดเลยแล้วก็กดกระดิ่งติ๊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 งให้ด้วยนะครับผมเพราะว่าเผื่อเดี๋ยวนี้จะแจ้งเตือนอะไรจะได้ง่ายขึ้นเผื่อจะได้รู้ว่าจะมาวันไหนมาเวลาไหนเงี้ยเพราะว่า BKPP เนี่ยไม่ได้ลงตารางมาชัดเจนเพราะว่าเผื่อน้องๆมีรายการที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้นมาจะได้แบบ
ครับ ใช่แล้ว อ่ะรู้เห็นว่ามีเตือนขึ้นอืม
ขยับได้ อืม แต่ว่าจะแจ้งไปจะได้เห็นมีการเตือนขึ้นมานะครับผม โอเค งั้นก่อนอื่นมาเริ่มกันด้วย MINT Magazine ก่อนละกัน MINT Magazine เนี่ยมี
ได้
สี่ คลิป เดี๋ยวไล่ไปเลยทีละคลิปนะครับผมก็พี่แอนน่าจะไม่เคยดูแฮมน่าจะดูบางบางคลิปแล้วอะไรเงี้ย
ยัง
ก็เดี๋ยวมาดูพร้อมกันอีกทีหนึ่งละกัน เพื่อเพิ่มความสนุก อืมไปงั้นเป็นเริ่มคลิปแรก คลิปแรกนี่น่าจะเป็น เอ่อ ถ่าย จริงๆอ่ะ เอางี้ไม่ต้องเรียงคลิปแล้วกัน เอาคลิปตามเนี่ยมีสี่คลิปแต่เปิดไปเรื่อย
โอเค ได้
ๆอ่ะ เริ่มอันแรก
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บพีพีครับ
บิวกิ้นครับผม
วันนี้เราก็อยู่ที่ร้านกาเน่นะครับ ใน MINT Magazine คอลัมน์ MINT Hangout ครับ
ครับแล้ววันนี้นะฮะเราจะมาเล่นเกมทายคำศัพท์ภาษาใต้กัน เดี๋ยวจะมาดูว่าเราสองคนเนี่ยมีความรู้ใต้แค่ไหนรุนแรงได้
ยากกับภาษาใต้อ่ะ
มันจะมีคำที่เหมือนกับความหมายเนี่ยแต่ไม่ใช่
ไปดูกัน
เออ
คำแรกค่ะ ยานัด
ผลไม้สักอย่างเออ
สับปะรดสับปะรด จะจำได้
ถนัด
ถนัด
สับปะรด
ติ๊งถูกต้องนะคะ
หรือว่าถนัด
คืออะไรนะ
ยานัดถนัดถนัดอะไรถนัดอะไร
อ้าว
คำที่สองยามู
นี่ไม่รู้แล้ว
ยำหมูเหรอ
มันเป็นผลไม้อะยามู
ชมพู่
แตงโมเงาะ
ฝรั่ง
ไม่ใช่ค่ะ ยามูแปลว่าฝรั่ง
อ้ายฉันถูก
โอ้
อ๋อ
ยากอ่ะอ๋ออย่างนี้คืออยู่ที่ภูเก็ตอย่างเงี้ยเวลาเจอคนมาเที่ยวก็เรียก
ยากอ่ะ
ยามู
ยามู
ยามูยามู
คำต่อไป
อ๋อฝรั่ง
เปียเหนีย
โอ้โห
เพียเมียอะไรวะ
ให้ทายให้ทาย
ขนมเปี๊ยะ
ใบใบหน่อยใบหน่อย
แบบ
ผัดผักเหรอ
ล้ม
ล้ม
ใช่ค่ะเปียเหนียแปลว่าพลิกคว่ำ
พลิกคว่ำ
คำต่อไปค่ะคำว่าวิ
วิบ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 เพลงผมฮิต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 วิบอะไร
วิบวิบอะไรวะ
ไม่รู้ครับอ่าไม่รู้อ่า
ไม่รู้เออ
วิบแปลว่าโกรธค่ะ
อ้าวโหไม่
อ๋อ
โกรธ
ผมไม่รู้
ลองแต่งประโยคที่มีคำว่าวิบหน่อยดิ
ผมวิบ
ผมวิบ
วุ้นวิบหรือเปล่า
มาคำต่อไปค่ะโคม
โคม
พัง
พัง
อ้วน
บาน
ใหญ่
กลม
เฉลยโคมแปลว่ากะละมัง
กะละมัง
ก็ถูกนะใหญ่
โอ้
เอาด้านหลังอะ
เมื่อกี้จะตอบท่าว่ายน้ำกบแล้วอะไรเงี้ย
เออ
ต่อไปอวน
ผม
อ้วน
ผม
คำว่าอวนแปลว่าลูกชิ้นต่างหาก
ลูกชิ้น
ลูกชิ้น
คำว่าอาม
อามสันเจ้า
ศาลเจ้า
ถูกต้องครับ คำว่ารุน
พรุน
ดัน
ลุน
อุ๊ยถูกอีกแล้วว่า
อุ๊ย
เฮ้ยดูได้ไงอ่ะโหย
เฮ้ยมหัศจรรย์มาก
เฮ้ยดูได้ไงอ่ะ
อยู่กินชอบทำอะไรเหมือนกันแบบว่า
เฮ้ยตายแน่นอน
เฮ้ยไม่รู้เลยมีคนใบ้
acting ใหญ่
acting ใหญ่
คำว่าศูนย์เพื่อนสูนแล้วอ่านี่
ตาย
หาย
ไปไป
ไม่ใช่
หายหาย
ถูกต้อง
หมด
ศูนย์หายไงใช่ไหมศูนย์หาย
อ่าถูกต้องถูกต้องสุดท้ายคำว่าพีแปลว่า
ชี
มูนี่ต้นผีนัดนี่
นิสัยไม่ดี
อะไรวะ
มูนี่ต้นผีนัดนี่ไปทำไรมานี่กินเยอะ
อ้วน
อ้วน
อ้วนอ้วนพี
วันพี อ๋อ
อ๋ออ้วนพลีอ้วนพลี
ถูกต้องอ้วนพี
พลี
อ้วนพลีศูนย์หายอย่างงี้
อ่
ช่วงนี้
อ๋
า
พีนักนะ
อภาษาใต้เขาจะใช้คำสร้อยพวกนี้เหรอฮะ
ใช่แล้ว
วันนี้เราก็มาทานอาหารที่ร้านกาเน่นะครับผมแล้วก็มาเล่นเกมทายคำศัพท์ภาษาใต้กันนะครับผมกับ MINT Magazine ในคอลัมน์ MINT Hangout ครับ
ครับผมก็สามารถดูซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอนะครับย้อนหลังได้บน ไลน์ ที วี ครับและฝากแปลรักฉันด้วยใจเธอเตโอเอ๋ว fan meeting ด้วยนะครับ
ก็ฝากดูคอลัมน์นี้ด้วยนะครับผมก็วันนี้
อืม
ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อยู่กินอะไรอย่างเงี้ยแบบ อ่ะอันต่อไปต่อไป
เป็นเด็กเล่นใหญ่อ่ะ
เออเด็กเล่นใหญ่
โอเคครับ เราจะมาเล่นเกมแปลรักฉันด้วยแคปชั่นเธอนะครับ
แปลรักฉันด้วยแคปชั่นเธอ
รูปแรก ขอแก้ตัว
ขอแก้ตัว
อ๋อ คือตอนแรกอะถ่ายรูปไว้ แต่ว่ากดผิดอันแล้วลงไปแล้ว ก็เลยลงรูปใหม่เป็นรูปนี้ครับ
อ๋อ
อ๋อมาแปลความหมายของรูปใน story ตัวเองเอ้ยในไอจีตัวเอง
นี่ก็ ถ่ายตอนไปเที่ยวอะไรเงี้ยเพื่อนคนนึงเวลาเขาแบบหงุดหงิดแล้วเขาจะแบบทำหน้าอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยเหมือนกับว่าไปไปแกล้งแกล้งเขาอะไรเงี้ยแล้วเหมือนกับว่าเพื่อน snap ไว้แล้วมันน่ารักดีก็เลยเอามาลง
อุสอุส
อุสอุส
อุสอุสคือมันคือ คือในกลุ่มของเพื่อนจะใช้คำว่าอุสอุสคือเรียกหมู เป็นหมูแล้วเพลินในรูปนี้ใส่เสื้อสีชมพูพอดีก็เลยเขียนแคปชั่นว่าอุสอุส
อ๋อเหมือนหมูตัวเล็กนี่
อ๋ออุสอุสอุดอุด
อันนี้ก็ตรงตัวเนี่ย เป็นไปตามที่บอกไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้แฝงความหมายแฝง
หล่อแบบว่าเทพบุตรเงี้ยเหรอ
ชัดเจนในตัวแคปชั่นแล้วก็ตัวรูป
ไม่รู้พี่พีนี่เกี่ยวกับการหมั่นไส้หรือว่า
เดือนหน้าหนีอ่ะ
รูปนี้ไปว่ายน้ำกับเพื่อนแล้วห่วงยางมันเป็นรูปไอศครีมพอดีแล้วก็เลยเอา
Snow Cone
อ๋อ
ท่อนแรกของเพลงไอศครีมแบล็คพิงค์มาเป็นแคปชั่น
อ๋อ
คือผมมาลงลงรูปนี้ไปหลังจากที่มันผ่านงานนี้ไปแบบหลายอาทิตย์แล้วอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับว่า ไม่รู้ว่าช้าไปไหมก็ถามเฉยๆแต่ก็รู้แล้วว่าไม่ช้าไปหรอกเพราะเราลงเมื่อไหร่ก็ได้ผ่านไปสี่ปีเราลงรูปก็ได้
รูปนี้ไป
My Date Buddy
กินข้าววันเกิดเพื่อนแล้วร้านเนี่ยเขาจะมีเราจะมีน้องนกมาเล่นด้วยสองตัว
I have no friends.
วันนั้นผมไปไปงาน reunion ของโรงเรียนอะไรเงี้ยคุณพ่อแบบเป็นศิษย์เก่าเหมือนกันอะไรเงี้ยเขาก็เลยซื้อโต๊ะไปแล้วเหมือนกับว่าไปคนเดียวแล้วไม่ไม่ได้มีเพื่อนไปอะไรเงี้ยก็เลยลง
พ่อเป็นประธาน เป็นกระเบียน
I have no friends แต่ว่าวันนั้นไม่มีเพื่อน
โดนบังคับไป
ประธานรุ่นประธานศิษย์เก่า
ก็รูปนี้ไป มันไปกินข้าวกันเนาะ กินข้าวกันที่ห้างแล้วก็
โหหลายปีแล้วอะ
กี่ปีแล้วอะสามสี่ปีแล้วเนาะ
สามปีแล้วมั้งสาม
รูปนี้คือที่จริงอะหน้าพีโอเคพอดีแต่ว่าบิวกิ้นอะหลับตา ก็เลยเขียนเป็นแคปชั่นเป็นเพลง
กล้ามปูก็คือเนี่ยกล้ามของปู กับกล้ามปูคือกล้ามของผม อย่างนี้เลย
ไม่มีเลย
ตรงไหนอะบิวกิน
ครับก็ไปเจอกันที่ MINT Magazine นะครับ
แล้วเจอกันครับ
อย่างนี้นะ อ่ะต่อไป อันนี้ เครื่องจับเท็จ
อะไรนี่ก็จะกดปุ่มอ่ะ
มันช็อตแรงไหมอะ
แรงเคยเล่น มันกระตุกเลย
สวัสดีครับ บิวกิ้นครับผม
พวกเราอยู่กับ MINT Magazine นะครับ
ครับแล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกม
มันเหมือนกับจะจะจับการการเต้นหัวใจที่ผิดปกติอะสมมติว่าเราเราเราโกหกอะไรเงี้ยมันหัวใจมันจะมันเต้นผิดจังหวะนิดนึงอะมันก็จะ
ไหนว่าจะไม่แกล้งกัน part สองครับ มาแล้วเราจะมาเป่ายิงฉุบกันว่าใครจะเริ่มก่อนเริ่มหลังนะครับหลับตา
ช็อต
เอายิง เอายี
ส่งคน่เนี้ยคือชอบแบบ
ยุบ
ชอบมีคนออกก่อนจะโกง
ไม่มีโกงอันนี้ไม่โกง บิวกิ้นห้าคนหรือว่าบิวกิ้นห้าขวบ
ห้าขวบ
ห้าขวบ
เอามา
อย่ามา
อะไรก็จะกดปุ่มเริ่มให้เนี่ย
อ่า
ดีใจที่ได้ บิวกิ้นเป็น partner ในแปลรักใช่ไหม
ไม่
ใช่
โอ้โหเหมือนช็อตไฟฟ้าเลยโกหก
ก็อกอุ่นใจก็คือใช่ไง
โกหก คิดว่าบิวกิ้นเนี่ยเป็นคนที่ขับรถดีมากใช่ไหม
ไม่
ใช่
อะไรที่ก็จะกดปุ่มอ่ะ
กดไปแล้ววะเนี่ย
ไม่เล่นแล้ว
ถ้าติดเกาะให้เลือกระหว่างติดคนเดียวกับติดกับบิวกิ้นจะเลือกอะไร
ก็อย่าไปโกหกเขาสิ
คนเดียว
เอ้ยกดได้ไงผมต้องเป็นคนกดดิ
ไม่งอนแล้ว
ไม่อยากเล่นแล้ว
กลัวอะไรแค่นี้ เอามามา
อ่า
อ่าเราอยู่คนเดียว
บอกว่าอยู่ไม่ได้หรอกต้องบอกอยู่ไม่ได้หรอก
ไม่ยอมอีกไม่ยอมอีก
กาแฟที่บิวกิ้น drip เนี่ยอร่อยใช่ไหม
ไม่
นี่ปุ่มอะไร
เห็นไหมแม่หรอ
ไม่อร่อย
เรื่องอร่อยไม่อร่อยมันเป็นเรื่องของรสนิยมบุคคลเคยโกรธบิวกิ้นแต่ไม่บอกไหม
ไม่เคย
เคย
อะไรเนี่ยดูเป็นโรคอะไรอะ
เออ
อ่า
แต่ว่าถ้าโกรธแล้วบอกหมดนะไม่เคยไม่บอก
อย่า อย่า
พีพีห้าคนหรือว่าพีพีห้าขวบ
ห้าขวบแล้วกันเพราะตอนเด็กก็ค่อนข้างน่ารักโตมาก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็ถ้าห้าคนนี้ก็จะเยอะเยอะเลยเพราะฉะนั้นคนเดียวห้าขวบดีกว่า
ค่อนข้างเยอะ
เฮ้ย
แสดงว่าพูดจริงพีพีห้าขวบ
คิดว่าตัวเองหล่อสุดใน Nadao ใช่ไหม
เรื่องหน้าตานี่มันเป็นเรื่องของรสนิยมของแต่ละคนนะฮะพูดไม่ได้หรอกว่าตัวเองหล่อสุดหรือเปล่ามันมัน
ตอบได้ยังไง
มันแล้วแต่คนแล้วแต่คนคน
สรุปตอบว่า
แต่ว่าไม่รู้ อย่า อย่า ผมมันไม่โกหกคุณหรออ่ะเอาถามต่อมา
อืมผมไม่โกหกคุณหรอก
บิวกิ้นคิดว่าตัวเองพูดรู้เรื่องกับปอนใช่ไหม
แน่นอนนะอันนี้แน่นอน กลัวมันค้างไง
อะไรอ่ะบิวกิ้นไม่โดนช็อตเลยอ่ะ
เห็นไหมผมมันไม่เคยโกหกเป็นคนพูดจริง
เช้านี้บิวกิ้นไม่ได้อาบน้ำออกจากบ้านมาใช่ไหม
อาบแน่นอนพี่จอมโทรมาปลุกตอนเช้าก็ยังเผื่อเวลาให้อาบ อย่า
อะไรอ่ะ
ก็ผมเป็นคนไม่โกหกไง
ไม่แสดงว่าปกติไม่ได้อาบแน่เลย
ถ้าขอให้อุ่นไก่ให้
เออ
อ่ะถึงทำคำถามนี้
ไก่ย่างได้ไก่ต้มอุ่นได้อุ่นอะไรก็อุ่นได้ อุ่นได้
อะไรอ่ะทำไม่ได้ปิดเปิดใหม่ก็
อีกข้อหนึ่ง
อยากกินอาหารที่ทำให้ไหม
ไม่
ไม่โดนเลย
เป็นคนไม่โกหกไงผมบอกอยู่แล้ว
พี่เพิร์นอ้วนไหมไม่อ้วน
เอามือต้องเอามือวางไหมมันไม่เล่นต่อ โอ้โกหกโกหกเลย
ครับผมก็ฝากติดตามเราสองคนนะครับใน
โอ้ยลูกสาวฉัน
X Volume สามนะครับแล้วเจอกันนะครับ
เฮ้ย ผมเป็นคนไม่โกหกจริงด้วยอ่ะ
ไม่หรอกคำถามพีพีดันแบบไม่ได้คำถาม
เป็นฉันฉันก็พูดตรงๆไปเลยตอบไปเลยเออแต่พีพีดันตอบแบบไม่อืม
อืมตอบตอบตรงๆได้ไง ไม่แต่คำถามของพีคำถามของของของบิวกิ้นบางทีเป็นคำถามแบบว่าชอบไม่ชอบเห็นแบบชอบฉันไหมอะไรเงี้ยแล้วพอตอบแบบจริง
เอาจริงๆอ่ะ ทำมันทำให้เห็นนะว่าบิวกิ้นรู้จักพีพีมากอ่ะ
ๆใช่
รู้ว่าต้องถามแบบไหนแล้วพีพีจะโดนอ่ะ
แล้วรู้ว่าถามแบบนี้พี่จะตอบเลี่ยงแต่จริงๆใจไม่ได้คิดแบบนี้อะไรเงี้ยรู้ว่าพี่ขนาดเธอตอบบอกว่าอยู่คนเดียวได้อยู่คนเดียวไม่ได้หรอกไม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ ใช่ เออ
อืม
ใครว่าบิวกิ้นใสๆไม่ใส่นะจ๊ะ
แต่ก็ทำให้รู้เยอะนะจ๊ะว่าที่จริงแล้วเนี่ยแบบเหมือนชอบกันนะจ๊ะ อ่ะอันนี้เป็นเปิดตัว MINT Magazine ดูความน่ารักไปเฉยๆ
อะไรอ่ะ
ชอบแบบเขาทำผมอย่างนี้แล้วแบบว่า มีแบบ
อืมเป็นช่อช่อ
ช่อๆขึ้นมาเล็กๆอะไรเงี้ยน่ารักดีเหมือนคนญี่ปุ่น
ร้อนไหม่ถามลูกหน่อย <laughs> ร้อนไหมจ๊ะ
ใส่โค้ดวิ่งไปวิ่งมา
เออร้อนไหมจ๊ะ
อ่านี่ก็ MINT Magazine ต่อไปเป็น VLIVE VLIVE ของ BKPP อันนี้ก็จะยาวนิดนึงเพราะว่าตัดมาประมาณแบบ ประมาณ ห้าหก นาที
อืม
ซ้ำ
อ่าปกติวันอาทิตย์ทำอะไรพีพี
ปกติวันอาทิตย์จะทำอะไร ปกติก็จะนอน
อันนี้น่ารักมากเลยอ่ะแล้ว
สาย กินข้าว
คือแบบ
แล้วก็นอน
เหมือนหน้าสดแต่ละคนอะ
เออ
ปกติวันอาทิตย์ของผมก็จะเป็นเป็น Family Day นะส่วนใหญ่ก็วันอาทิตย์ถ้าเกิดว่าไม่ไม่ได้มีถ่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะไปอยู่อยู่ที่บ้านหรือว่าที่บ้านก็จะไปไปทำบุญหรือว่าไปอะไรเงี้ยอย่างเมื่อเช้าก็ไป
เสื้อเหมือนกันแต่คนละสี
ไปทำบุญวัดท่าพุทธารามมาอะไรเงี้ยเป็น Family Day กินข้าวกันแล้วก็ถ่ายกันใช่วันเกิดอาม่า
อืม
รู้ได้ไง แน่รู้รู้สนใจสนใจ
ล้านไลค์แล้วอะอะไรเงี้ย
หัวใจล้านดวง
ใช่
หัวใจล้านดวง
ก็เป็น Family Day นะวันอาทิตย์วันนี้ก็เป็นวันที่ทุกคน
คือพีพีเขาก็ตามตลอดแหละหรือว่าไปทำอะไร
มาตัดเองนะจ๊ะ
ใช่
ทุกๆคนช่วยกันทำงานจริงๆทุกๆคนเป็นกำลังใจให้กันทุกๆคนต้องการที่จะทำมันออกมาให้มันดีที่สุด แล้วก็
อ๋อปิดปิดนิดนึง save save
ไม่ใช่
save น้อง
อ่ะต่อ
ลืมพูดอะไรต่อ
ทุกคนตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุด
ช็อตช็อตไปช็อต
ทุกคนตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุด แล้วก็
อ่ะต่อ
ให้ทุกคนรอดู
อ๋ออยากให้ทุกคนรอดูโอเคลืมไปหมดแล้วพูดอะไรเนี่ยประมาณนั้น
ดี
ครับผม
อ่ะบอกแฟนอินเตอร์หน่อยสิ
เพิ่งตื่น
ไม่เตรียมกันเลย
เพิ่งตื่น
บอกให้อินเตอร์สิ
หายไปจากการมา interact หรือว่ามาพูดคุยกับทุกๆคนมาค่อนข้างเป็นเวลาพักหนึ่งนะเพราะว่าเราก็ไปถ่าย
อืม
เราก็ไปถ่าย
จับ
อืม
ซีรีส์
ผมด้วยอ่ะ
อืมอืมอืม
กันมาใช่ไหมแล้วก็มีงานอื่นๆนั่นนี่นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลย
อ๋ออ๋อ
โอ้
จริงๆจริงๆช่วงที่ผ่านมาก็มันก็มีมีอะไรเกิดเกิดขึ้นหลายอย่างนะจากที่เราเราอาจจะเหมือนว่ายังไม่มีโอกาสได้มาพูดคุยหรือว่าได้มาขอบคุณหรือว่าได้ได้มาบอกกันอาจจะมีอาจจะมีลงขอบคุณไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายังยังไม่ได้มาขอบคุณจริงๆก็จริงๆก็หลายหลายอย่างนะทั้งของด้วยก็จริงๆมีมีมีแฟนๆทั้งในไทยแล้วก็ต่างชาตินะ
ย คุณลูกสาวสวยมากน่ารักมากเลย
อืม
ส่งส่งของมาให้เราเยอะเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็
แบบตามเทศกาลต่างๆแบบวาเลนไทน์ปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่แล้วก็มีมีทั้งการการทำโปรเจกต์ให้เราทั้งทั้งที่ตามตามป้าย ad ใหญ่ๆตามตามตามตึกหรือว่าตามห้าง
อืม
ทั้งในไทยแล้วก็ในต่างประเทศใช่ไหม
หรือว่า ใช่จริงๆเราเห็นหมดนะเพราะจริงๆเหมือนกับว่าทั้งทางพี่ๆทีมงานอะไรเงี้ยจริงๆผมไม่เล่น Twitter แต่ว่าก็จะมีพี่ๆทีมงานอะไรเงี้ยของพี่ๆที่ที่ Nadao เขาก็จะคอยอัปเดตส่งมาให้ดูตลอดว่าเฮ้ยแบบมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแฟนๆทำอะไรให้บ้างอะไรเงี้ยจริงๆเราพูดว่าไงอ่ะคือขอบคุณก่อนแล้วกันจริงๆก็ก็ขอบขอบคุณทุกๆคนมากที่เหมือนกับว่าสนับสนุนกันแล้วก็เหมือนกับว่ายังยังยังรักแล้วก็คิดถึงกันตลอดนะครับผม
มาเล่าให้ฟังส่งรูปมาให้ดู
Abroad.
in uh uh in the foreign countries like
แต่แบบนี้พอจะแปลให้คนไทย
actually
อืม
we, we want to say that we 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 are happy.
First, now we have we have to say thank you.
Yeah, we say thank you that that when when you guys uh have a good thing or have anything, you you guys always think of us. Always like you guys have a good food, you you send it to us. You have a good gift, you send it to us. We are very appreciate it and and we like to say thank you here. And we wish that that all good thing will will come back go back to you all too. But
Because
Uh,
as you know, no, it's a lot of stuff here.
yeah.
Yeah. So we cannot like use them all.
Yeah, ac- actually, like like the, the gift that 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 the fans sending to us, it, it it's quite a lot, and we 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 say straightforward that we, we, we cannot use all of it because it's too much. <laughs> And but anyway, we, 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 we thank you and we appreciate it.
Yeah, we appreciate it.
Yeah, but if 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 like you you guys wanna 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 give something or wanna pay something, we I I, I think that in in the future we can like uh, initiate the project that that we will assemble the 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 the, the, the gift and the the stuff or or even money, and then we donate to the foundation that
Yeah.
อืม
they
อืม
really want this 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 support.
This. Mm-hmm.
They they can use it or they can get it and like gain the benefits from from this thing better than us.
อืม
Like
ความคิดที่ดี
uh, I would say that we know when you guys happy, when you when when you guys uh like have any expression through any media, we know.
อือหือ
And I would say that if you guys are happy, we also happy. We are trying our best to to do a good a good job, do do a good series, trying our best to to in terms of shooting or singing or doing a good a good thing back to you. We will, if you're happy, we're happy. Yeah.
It's like we try our best to be the best of you too.
Yeah.
I mean,
So I would say that frankly, you, you, you don't have to send a lot of thing or a lot of stuff or money to us.
mm-hmm.
You, you guys just just sacrifice yourself by doing buying a thing that you want,
Being happy every day.
being happy, eat good food, uh, buy good thing, appreciate it of yourself, and uh, study hard, working hard, and be a successful person in the future. We are happy. We we are very happy to be a little little part of of your successful. We are very happy to be uh, even a little that we can support you. We are happy. So uh, in conclusion, so the
<laughs> โอ้ย แต่ละเอาอย่างนี้เลยอ่ะ
what I wanna say that the, the, the stuff that you buy for us, we, we cannot use all of it. So I think that you guys should uh, like doing a project maybe with us or by yourself in the future, or buying a thing to sacrifice yourself, to satisfy yourself, that would be good. And we are very happy.
Yeah, and and we appreciate all of that.
Yeah.
Even it's not a stuff, it's a like the comment, the support that that will be enough for us.
The the sharing of our
Our work.
Our work, yeah. We we can see that and we are very appreciated. So think of yourself first, make yourself happy, and we will be happy.
อืม
Sweet
น่ารัก
Okay.
เขาว่าสาย
เอาเพลงของพี่อิงค์วรันธรสมเต้น
หลอกกันไม่ได
ประธาน
้
Nadao แดนซิ่ง
ไม่น่าจะเป็นประธานได้นะ
เขาว่าสายตานั้นหลอกกันไม่ได้
หลอกกันไม่ได้
ไม่ได้ เขาว่าสายตานั้น
สองรอบ เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้
เขาว่าสายตานั้นหลอกกัน
มันหลอกกันไม่ได้
ฉันดูฉันทำได้แล้วเนี่ย
ผมไม่มีความสามารถเรื่องเพลงนะ I'm I'm very bad at dancing.
เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้
เขาว่าสายตานั้นหลอกกันไม่ได้
เออ
เขาว่ากันว่าสายตา
เขาว่ากันว่าสายตามันเป็นสิ่งเดียว
เขาอะไรนะ
เขาว่ากันว่าสายตามันเป็นสิ่ง
เขาว่ากันว่าสายตา
เดียว สิ่งเดียวเป็นสิ่งเดียวที่พูดแทนเอ้ยที่พูดแทนหัวใจ
เต้นเถอะเดี๋ยวร้อง เต้นเถอะ
คิดเหรอ
เขาว่าสายตานั้นหลอกกันไม่ได้
ไม่ได้
สายตาหลอกกันไม่ได้
เขาว่ากันว่าสายตานั้นเป็นสิ่งที่นั้นพูดแทนหัวใจ
หรือถ้าดูสายตาพี่บิวกิ้น
ฉันว่าสายฉันว่าสายตา
เธอหลอกฉันไม่ได้
เธอหลอกฉันไม่ได้หรอกบิวกิ้น
เธอจะหลอกใครก็ตามใจแต่อย่ามาหลอกฉันเลย เย
เธอหลอก้ฉันไม่ได้หรอกบิวกิ้น
พวกเราต้องไปแล้ว
พีพีร้องหรูเหอ เร็วร้องหรูเหอ
อีกกัน
จำเนื้อได้ไหมล่ะ
หรูเหอภาษาจีนภาษาจีน วันนี้เที่ยวเที่ยวเร็ว
万里迢迢江水为谁能把我阻拦แค่นี้ไปดูใน YouTube
เธอพายเร็ว
กีดกันด้วยแผ่นฟ้าไม่ไกลฉันยินดีจะฝ่าไป
ป่าไป
อ่ะไปลองดิ
กีดกันด้วยภูผาสูงฉันหลับตาฉันไม่หวั่นไหว
กีดกันด้วยเวลาฉันยินดีรอ
แต่กีดกันด้วยชะตาฉันคงต้องยอมพ่ายแพ้
ใช่ไหม
ไม่ใช่
เออ
See you next time.
See you next time.
Thank you so much.
โอ้ยน่ารักกันมาก <laughs> อ่ะ นี่นะสายตาที่ตัดลงสายตาเพราะว่าสายตาหลอกกันไม่ได้เพราะว่า ไม่ใช่แค่ท่าเต้นตอนที่เขาร้องเนี่ย บิวกิ้นคือแบบ มองไม่ขยับเลยจ้ะ
ไม่หรอกแต่ถามจริงๆถ้าณจังหวัดนั้นนะพีพีก็ไม่รู้เพราะว่าบิวกิ้นอยู่ข้างหลัง
ใช่ไงก็สายตาคนดูอะรู้ว่าสายตาเธอโกหกเราไม่ได้บิวกิ้น
ไม่หรอกเขาสนิทกั
อ่าโอเค แล้วก็ลองกีดกันฉันเปลี่ยนเรื่องอะไรฉันเปลี่ยนเรื่อง
น ก็เขาสนิทกัน
แล้วก็ร้องกีดกันปุ๊บตอนจบก็แบบไม่ใช่ ร้องเองนะร้องเองนะ
กีดกันใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อืม ก็อะไรที่น่ารักเมื่อกี้ที่บอกว่าเป็นภาษาอังกฤษที่ตัดท่อนมาเนี่ย คือจะเดี๋ยวจะแปลให้เผื่อคนไทยบางคนแบบไม่รู้แปลไม่ออกอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือจริงๆน้องเขาพูดแบบเอาสรุปเหมือนกันแล้วกัน in conclusion เหมือนน้องแล้วกันก็สรุปก็คือน้องเขาขอบคุณแหละที่ทุกคนอ่ะส่งของมาให้เขา
อืม
support เขาต่างๆนานาในรูปแบบต่างๆทุกรูปแบบเลย
ไม่ว่าจะเป็นของเป็นเงินเป็นอืม
เป็นโปรเจกต์ต่างๆคอมมงคอมเมนต์เนี่ยเขาขอบคุณเขา appreciate มาก แต่เขารู้สึกว่าบางอย่างที่มันแบบมัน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 มาเยอะมาก เขาก็รู้สึกว่าเขาถ้าเขาทำประโยชน์ได้ดีกว่าที่เขาเก็บไว้เองเนี่ยมันก็จะดีกว่าเนาะเขาก็เลยแบ่งส่วนหนึ่งไปให้กับคนทีมงทีมงาน
อืม
เอาเงินส่วนหนึ่งไปบริจาคก็คือให้กับคนที่มัน
อืม
better
องค์กรหรือมูลนิธิต่างๆใช่
อืม มันดีกว่าที่เขาจะเก็บไว้เองอันนี้เขาก็เลยขออนุญาตไว้
แล้วก็รอบหน้าเขาจะเขาแนะนำว่าถ้ามีอะไรทำเป็นโปรเจกต์ร่วมกันแล้วก็ไป support มูลนิธิหรือองค์กรอะไรอย่างเงี้ยน่าจะได้ประโยชน์มากกว่า
น่าจะได้แบบมากกว่า ใช่แล้วเขาก็เขาก็เสริมอีกว่าบางครั้งเนี่ยถ้าไม่ต้องทำอะไรเลย
อืม
จริงๆอ่ะแค่พวกคุณได้เขาอ่ะเป็นแรงบันดาลใจในการให้เขามีความสุขอ่ะเขาก็ยินดีมากแล้วแล้วก็ขอให้ทุกคนอ่ะแค่มีความสุขก่อน
ใช่
คิดถึงตัวเองก่อน ถ้าทุกคนมีความสุขอ่ะและเป็นแฟนคลับเขาอ่ะเขามีความสุขด้วย
อืม ใช่
เออจริงๆมันคือแค่นั้นแหละบางทีเห็นคนที่เรารู้สึกชื่นชอบเรามีความสุขเราก็โอเคแล้วเพียงพอ
อืม แล้วเขาก็ดีใจนะว่าเขาอาจจะเป็นกำลังใจก็ตามให้คุณผลักดันทำไม่ว่าจะเรื่องเรียนเรื่องงานให้มันประสบความสำเร็จแล้วคุณมีความสุขกับความสำเร็จนั้นๆเขาก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่ง
อืม เล็กเรื่องใหญ่อืม เดี๋ยวเขาเป็นส่วนหนึ่งของความความสุขของคุณอ่ะเขา happy แล้ว
อืม ใช่ความ happy มากๆอืม
อืมก็ประมาณนี้ที่เขาพูดขอบคุณมาอืมก็จะเป็นเป็นคลิปเป็นคลิปแรกให้หากใครยังไม่ลองดูไปลองดูใน VLIVE เป็นเป็นคลิปสัมภาษณ์ที่น่ารักมากตั้งแต่มีเห็นขยงขยี้หัวมีอะไรอย่างเงี้ยคืออารมณ์แบบคือมันต้องชินมือมากอะพี่
เอาจริงๆนะการเล่นหัวคนอื่นได้เนี่ย
ต้องชินมือมาก
มันต้องระดับหนึ่งนะต้องสนิทถ้าไม่สนิทมันเล่นไม่ได้หรอกแต่พีพีก็คงรำคาญยุ่งอะไรกับหัวโก
ใช่ ใช่ มีขยี้หัวจ้ะ
<laughs> เออแล้วแล้วก็เอาเอาฮูดปิดเลยอย่างเงี้ย
อืมอืมอืมก็เป็น moment น่ารักน่ารักที่เจอในคลิปแล้วก็ตัดตัดมาเฉพาะช่วงแบบไคลแม็กซ์เอามาใส่ในคลิปนี้นะครับผมก็ก็ขอบคุณทุกคนละกัน ก็ประมาณนี้ที่เรายำรวมกันมาระหว่าง MINT แล้วก็
อืม
VLIVE ก็จะเห็น moment อีกอีกด้านอื่นๆที่น่ารักน่ารักของสองคนนี้
โอ้ยคิดถึงอ่ะ
อืมอ่ะรอ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ถึงวันนั้นฉันก็จะฉันก็คงทำแบบเนี่ยแหละ recap react ยาเย็ดอีกอะ
อุ้ยตั้งสองเดือนกว่า
อืมอืมอืมอ่ะก็รอกันไปแป๊บนึงเดี๋ยวก็มาแล้วสองเดือนหายใจอึดเดียวก็ถึง
อืม
อืมก็หวังว่าเราจะได้เห็นในอีกเรื่องที่เขาจะถ่ายทอดในอีกรูปแบบหนึ่งที่เราไม่คิดว่าจะแบบเห็น อืม
อืม
โอเคครับ ก็หวังว่าทุกคนจะเข้ามาติดตามกันนะครับผม ใครที่เข้ามาติดตามก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ติดตามช่องเราด้วย ATHCHANNEL นะครับผม แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาตลอดนะครับผม แล้วก็ติดตามเราได้สี่ช่องทางเนาะ ใครยังไม่ติดตามนะเพิ่มเติมมี YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook นะครับ
ใช่แล้ว
เข้าไปติดตามกันได้ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับผม วันนี้ขอไปก่อน
บ๊ายบาย